ZTV
ช่วงนี้เอ็กก็มีกิจกรรมดีๆจาก Mitsubishi มาฝากกัน จะเป็นอะไรนั้นตามไปแซ่บกันเลยค่ะ
มิตซูบิชิ มอเตอร์ คอร์ปอเรชั่นประกาศการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งของตำนานในสนามแข่ง มิตซูบิชิ ไทรทัน แรลลี่คาร์ พร้อมส่งทีม มิตซูบิชิ แรลลี่อาร์ต เข้าร่วมชิงชัยในการแข่งขันเอเชีย ครอสคันทรี แรลลี่ 2022 มิตซูบิชิ ไทรทัน แรลลี่คาร์ สะท้อนให้เห็นถึงการสร้างสรรค์รถยนต์ที่เพียบพร้อมด้วยความแข็งแกร่ง ความทนทาน และสมรรถนะการขับขี่ที่ล้ำสมัย การออกแบบและตกแต่งภายนอกเต็มไปด้วยสีและลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ของแรลลี่อาร์ต โดยสีแดง สีเงิน และสีดำต่างถ่ายทอดถึงขุมพลัง ความเร็ว และความสำเร็จของแรลลี่อาร์ต มิตซูบิชิ ไทรทัน แรลลี่คาร์ ถูกปรับแต่งมาเพื่อชัยชนะ โดยเป็นรถแข่งที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานของรถกระบะมิตซูบิชิ ไทรทัน รุ่น 4 ประตูของประเทศไทย ฝากระโปรงหน้า ประตูหน้าและหลัง รวมถึงห้องโดยสารและชิ้นส่วนต่างๆ ถูกลดน้ำหนักลง เพื่อให้ตัวรถมีน้ำหนักเบาที่สุด ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อเพิ่มสมรรถนะการควบคุมให้ดีมากยิ่งขึ้น และเพิ่มสมรรถนะอัตราเร่งที่ตอบสนองได้เร็วขึ้นกว่าเดิมในระดับความเร็วกลาง ซึ่งมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งในการแข่งขันประเภทแรลลี่ ทีมมิตซูบิชิ แรลลี่อาร์ต ซึ่งได้รับการสนับสนุนด้านเทคนิคจากมิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศญี่ปุ่น ยังได้ประกาศโครงสร้างทีมและนักแข่งที่จะเข้าร่วมชิงชัยในรายการเอเชีย ครอสคันทรี แรลลี่ 2022 นำทีมโดยนักแข่งจาก2สัญชาติจากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และวางเป้าหมายที่จะเข้าสู่เส้นชัยในตำแหน่งระดับต้นๆ โดยจะส่งมิตซูบิชิ ไทรทัน แรลลี่คาร์ จำนวน 3 คันเข้าร่วมแข่งขัน โดยมีมิสเตอร์ฮิโรชิ มาซุโอกะ หนึ่งในนักแข่งแรลลี่ชั้นนำของโลกชาวญี่ปุ่น และแชมเปี้ยนการแข่งขันดาก้าแรลลี่ 2 สมัยติดต่อกัน ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการทีมมิตซูบิชิ แรลลี่อาร์ต
私たちはね、今回アジアクロスカントリーラリー2022に参戦するにあたって、約ね1年間、しっかり準備をしてまいりました。やっぱり車もね、エンジンからギアボックス、そしてシャーシ、ボディ全てにね、やはりしっかりテストを行って、これでね、確実に勝てるだろうというね、自信を持って、はい、今回レースに臨んでます。今回ね、私たちは3人のドライバーを、用意いたしました。やっぱりね、これね、人ですからね、みんなこれね、ドライバーのタイプが違うんですよね。やっぱり、好き嫌いもあるかもしれないしね、やっぱりなんだろう、得意不得意もあるかもしれません。ラリーっていうのはね、やっぱりトータルでね、考えなきゃいけないんで、このね、個性のあるこの3人のドライバーがね、いろいろいいところでね、部分をこう発揮してくれると思うので、そこにまず期待して、そうするといろんな路面コンディションとかいろんな天候のコンディションとか変化にも、必ずみんな対応できると思うしね、とにかくこの協力し合って、確実に3台各ゴールに目指すというところがね、今回のチーム作りのポイントかな。そしてやっぱり目標というのはね、やはり競技に参加するからには令和は一番、はい、優勝です。3台のうち誰かがね、確実に <laughs> 優勝できるんじゃないかなというふうに、期待してますね。
การแข่งขัน Asia Cross Country Rally 2022 จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการที่จังหวัดบุรีรัมย์ในวันที่ 21 พฤศจิกายน และเริ่มแข่งขันระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 26 พฤศจิกายน รวมระยะทางตลอดการแข่งขันมากกว่า 1,700 กิโลเมตร ร่วมส่งแรงใจเชียร์ทีม Mitsubishi Rally Art เพื่อคว้าชัยชนะกันนะคะ